คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
มาติดตามเรื่องของครม.กันบ้างนะคะมีการเคาะมาตรการใหม่ค่ะที่จะยกเว้นภาษีเงินเยียวยาครอบคลุมผู้เสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสนะคะจากสถานการณ์ชายแดนนะคะด้านนางสาวศศิการวัฒนาจารย์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้แถลงข่าวนะคะจากศูนย์บัญชาการแก้ไขสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกนะคะว่าครม.ค่ะได้มีมติสำคัญนะคะเห็นชอบให้ยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินเยียวยาที่จ่ายให้แก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนนะคะครอบคลุมกรณีผู้เสียชีวิตและทุพพลภาพ สิบเจ็ด รายนะคะเป็นเงิน หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะคะและกรณีผู้บาดเจ็บสาหัสค่ะจำนวน สามสิบเจ็ด รายนะคะเป็นเงิน ยี่สิบเก้าล้านหกแสนบาทนะคะรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านหกแสนบาทด้วยกันค่ะก็มีการมอบหมายให้กระทรวงการคลังนะคะดูแลเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์อย่างครบถ้วนและทันการต่อไปนะคะ